เขาเรียกวันอะไรอะ
เราหมักแป้งเสร็จคลุกเคล้าเสร็จแล้ว เราก็มาตั้งกระทะตั้งไฟ เตรียมทอดครับ
ว่าวันลอยกระทงเพราะว่าวันลอย
เราก็จะใส่หนังไปนะครับผม
ไม่รู้แล้วว่ามันคือคลิปของอะไร
แม่อันนั้นกระเป๋าเก่าหนูแต่ว่าหนูให้มันเล็กแล้วใส่ไม่ได้ใส่ ใส่ก็หนังสือไม่ได้เลยนะวันนั้นอ่ะแล้วก็เอาไปโรงเรียนแล้วใส่หนังสือไม่ได้
แล้วเราก็จะคนให้มันแตกออกจากกันนะครับ เคลียร์เคลียร์ให้มันออก แยกออกจากกันไม่ให้มันเป็นติดเป็น มันคนเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยว หมูมันติดก้นกระทะแล้วมันจะไม่สวย มันจะเป็นแพ ดำๆ มันคนเล็กน้อย รอจนกว่ามันกรอบนะครับ อันนี้เราทอดมาก็เกือบได้ 70%แล้วนะครับ รอให้มันกรอบนะครับผม ตอนนี้ก็แตกกันป๊อปแปะป๊อปแปะป๊อปแปะแล้ว ทอดไปเรื่อยๆจนมันกรอบนะครับ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ เหลือง เหลืองกรอบลอยขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ผมจะให้มัน กรอบเหลืองกว่านี้หน่อยหนึ่งแล้วก็เราจะตักออกนะครับ อันนี้ก็เหลืองได้แล้วนะครับลอยขึ้นมาแล้วกรอบ ก่อนจะตักเราจะเบาไฟนะครับ เบาไฟไปทางให้ไฟอ่อนนะครับ แล้วเราก็ ตักออกครับ ผึ่งให้มันเย็นก่อนนะครับ แล้วเราก็เอามาเทภาชนะ นะครับ ผึ่งให้มันเย็นครับ นี่ครับ หนังหมูทอด ของกระผม ก็มีแค่นี้นะครับ ตูดของผม เจอกันคลิปหน้านะครับผม